เมนูแกงปลาอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ แกงปลานิลพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวอ้วนๆใหญ่ๆ ให้สุกให้เปื่อยซะก่อนเนาะก็มี ส้มมะเขือเทศพอดีแซ่บส้มมะขามเปียกแล้วมันมันส้มโพดพี่น้อง
อมรเทพ
ต้มปลาให้เปื่อยซะก่อน
อีกคะแนนหนึ่ง
แกงใส่น้ำข้าวเบื่อคือเก่าเนาะพี่น้อง
ขอให้
เอาข้าวสารข้าวเหนียวมามาแล้วก็ตำ ตำแล้วก็เอามาต้มมาแกงใส่มีส้มมะเขือเทศ ใส่กับมันผักกาดคือเก่าแหละเนาะพี่น้อง <laughs> บักว่าสิท่าซื้อบักบวบก็เลยว่า รอบหน้าซะก่อนสิแกงใส่บวบใส่อันนี้ ปลาก็คือสิเปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ตัวใหญ่ใหญ่เลยพี่น้อง เปื่อยแล้ว อืม น้ำ นัวเป็นตานัวอีหลีอีหลอ สุดยอดเลย มาเอาผักผักลง สูตรเก่าคือเก่าคือเดิมก็แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้อง เฮ็ดได้ได้กินก็เฮ็ดเบิดแล้วก็แซ่บกว่าหมู่ก็คือแกงปลาแกงนี่แหละเพราะว่ามันได้ซดน้ำซดในเนาะพี่น้อง
เกมรุกของทีมไทยนั้นดีกว่า
ก็คือสิเปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยคือสิสุกแล้วสุดท้ายก็เอาผักนางตูลง ผักนางตูลงออกกลิ่นหอมแล้วก็ บ่กล้าคนเนาะย้านปลามันสิเละปานป่นเลย มีแต่เราอันนี้ไว้แล้วเราก็ตักเอา บัดสิกินเราก็จะแยกๆลงเนาะพี่เนาะขอแต่มันสุก อันนี้ก็เป็น <laughs> แกงปลาพี่น้องเอ้ยปลาน่ะก็อยู่พื้นพู้นแหละอือ มากินมา อันนี้นำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆข้าวเหนียวร้อนๆ อืม หอมผักอีตู่หัวสิไคร้พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ แซ่บคัก อืม สุกคักสุกแน่อีหลีอยู่ ข้อยต้มมาเฮิงๆ ปลามันก็บ่เปื่อยดอกเพราะว่าเราบ่ได้คนบ่ได้ตองมัน มากินนำกันเด้อพี่น้องบัดนี้มากินนำกันเด้อจ้า
ส่วนคู่นี้ก็หลุดเหมือนกัน ทีมบีฟุกนะครับหมายเลขสอง
เป็นตากินเป็นตาแซ่บเป็นตานัวพี่น้องแล้วเลยเด้อจ้ามากินนำกันเด้อบัดนี้มากินนำกันเด้อพี่น้อง
ก็จะเสิร์ฟโดยกวินบีเทียน
สุดยอดน้ำมักเลน